การทั้งหลายที่มลกษัตริย์แห่งเมืองกุสินารา แคว้นพาราณสี ได้โปรดให้จัดขึ้นเมื่อครั้งพุทธกาลนั้น ได้ถูกจำลองให้ปรากฏแก่สายตาของทุกท่านในขณะนี้แล้ว ขอเชิญชวนทุกท่าน โปรดได้ร่วมก่อกิจอันเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ สำรวมใจปฏิบัติตามขั้นตอนของพิธีการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ ตามประเพณีนิยมแห่งสมัยพุทธกาลด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ประกอบด้วยเครื่องสักการะอันมีจิตของท่านเป็นประธาน มีประทีปธูปเทียนและบุปผาชาติเป็นบริวาร อันจะนำมาซึ่งความสุขสงบ สว่างแก่ผู้ปฏิบัติเป็นนิจนิรันดร์กาล ท้าวสหัมบดีมหาพรหม ผู้กล่าวคาถาอมตะวาจาในวันปรินิพพานว่า สรรพสัตว์โลก ย่อมต้องทอดทิ้งร่างกายทับถมแผ่นดิน แม้พระพุทธเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของโลกยังต้องดับขันธ์ปรินิพพาน และท้าวโกสีเทวราชผู้กล่าวคาถาอมตะวาจาว่า สังขารนี้ไม่จีรังยั่งยืนเกิดขึ้นแล้วเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา การระงับสังขารได้เป็นความสุข ได้นำเทวดานางฟ้าคนธรรพ์สาวสวรรค์ อารักขเทวดา และวัตถุเทวาจากทุกมณฑลในสากลจักรวาลพร้อมกันมาทำการสักการบูชาพระพุทธสรีระอีกครั้งหนึ่ง ตามเยี่ยงอย่างประเพณีของชาวฟ้าชาวสวรรค์
พระภิกษุสงฆ์อันเป็นสาวกแห่งพระพุทธองค์ ซึ่งแยกย้ายกันไปเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ในแว่นแคว้นต่างๆ เมื่อทราบข่าวการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ต่างก็รีบมา เพื่อถวายความเคารพพระองค์เป็นครั้งสุดท้าย ด้วยรำลึกถึงพระโอวาทและปัจฉิมโอวาทของพระพุทธองค์ที่ว่า หันทธานิ ภิกขเว อามันตยามิโว วยธัมมา สังขารา อัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ อะยัง ตถาคตัสสะ ปัจฉิมาวาจา ฤาษี ดาบส ผู้ทรงพรตและเหล่าพราหมณ์ อันมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธองค์ ขณะบำเพ็ญธรรมอยู่ณที่ต่างๆ ซึ่งเป็นพระพุทธบริษัทก็ได้รอนแรมมาจากทุกแว่นแคว้น ทั้งใกล้และไกล ทั้งที่มาถึงก่อนแล้วและที่เพิ่งมาถึง ต่างก็พร้อมใจกันถวายเครื่องสักการะ น้อมรำลึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาคุณ พระวิสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ
ส่วนอุบาสกอุบาสิกาก็เช่นกัน ข่าวการเสด็จปรินิพพานขององค์พระศาสดา ก็ทำให้ทุกคนต้องรอนแรมมาจากเมืองต่างๆ อย่างไม่คำนึงถึงความเหน็ดเหนื่อย เพราะตั้งใจแล้วว่าจะเดินทางมาให้ถึงโดยเร็ว เมื่อมาถึงก็พร้อมใจกันถวายเครื่องสักการะ น้อมรำลึกถึงพระปัญญาคุณ พระวิสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อทุกฝ่ายที่มาจากแดนไกลได้ถวายสักการะเรียบร้อยแล้ว มัลลกษัตริย์ก็โปรดให้ศรัทธาสาธุชนทั่วไปของเมืองกุสินารา หรือก็หมายถึงเมืองทุ่งยั้งนี้ เข้าถวายสักการะบูชา และเนื่องด้วยศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมพิธีจำนวนมาก จึงขอให้ขึ้นถวายสักการะเป็นสามทิศ โดยเริ่มจากทิศเบื้องหน้าพระพุทธสรีระ ตามด้วยด้านที่อยู่ทิศใต้และทิศเหนือตามลำดับ แต่ก่อนที่จะขึ้นถวายสักการะ ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน กล่าวถวายดอกบัวธูปเทียน เพื่อเป็นพุทธบูชาพร้อมๆกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเต ทีปะทูปะบุพพวรานิรัตนัตตยเสวะอภิปูเชมะอัมหากัง รัตนัตตยสสะ วัคขยปติยา อะหังพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะอิเมหิสักการเรหิสักกัจจังอภิปูชยามิข้าแต่พระผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาธูปเทียนและดอกไม้อันประเสริฐนี้แด่พระพุทธเจ้ากิริยาที่บูชานี้จงเป็นผลนำมาซึ่งประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นไปเพื่อให้ถึงซึ่งพระนิพพานเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะกิเลสทั้งสิ้นเทอญ กราบนิมนต์พระเดชพระคุณนะครับได้เข้าถวายดอกบัวบูชาณ มกุฏพันธนเจดีย์เป็นลำดับเบื้องต้นนะครับแล้วต่อจากนั้นเรียนเชิญ สาธุชนนะครับที่อยู่เบื้องหน้า มกุฏพันธนเจดีย์อันประกอบไปด้วยท่านประธานและคณะซึ่งอยู่ที่ปรำทางด้านหน้านะครับจากนั้นจึงเรียนเชิญสาธุชนที่อยู่บนที่อยู่ณที่นั่งนะครับทางด้านทิศใต้ได้เข้าถวายดอกบัวบูชาเป็นลำดับถัดไปนะครับหลังจากนั้นจึงเรียนเชิญสาธุชนพี่น้องที่เคารพนะครับที่อยู่ณเก้าอี้นั่งนะครับทางด้านทิศเหนือได้เข้าถวายดอกบัวถวายเป็นพุทธบูชาเป็นลำดับถัดไป เมื่อท่านได้เข้าถวายดอกบัวและธูปเทียนเป็นพุทธบูชา บูชาพุทธสรีระสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยากจะเรียนเชิญท่านที่เคารพได้กลับมายังที่นั่งที่เดิมเพื่อร่วมพิธีในขั้นตอนต่อไปซึ่งณขณะที่เราเข้าถวายดอกบัวนี้ยังมิได้เป็นขั้นสุดท้ายของพิธีการนะครับหลังจากนั้นนะครับเรา มา ดูกันว่ามัลลกษัตริย์นะครับจะโปรดให้เสนามาตย์พราหมณ์นะครับได้ปฏิบัติเช่นใด
ฝนมันตก
แล้วเกิดเหตุอัศจรรย์เช่นไรนะครับเมื่อท่านถวายดอกบัวบูชาแล้วขอท่านได้กลับมายังเก้าอี้นั่งที่เดิมครับ
ทูลทิ้งพระพุทธสรีระ ภาพุทธเดชะ แห่งพระธรรมสถิตสถาวร ไป สิ้นสูญพูนเพิ่มพิพิธพร เสถียรสะท้อนสืบแทนแม้บรมศาสดา เพ่งมนุษย์ปุถุชนพ้น พา ไปเทียบพระมหา บุรุษบรมโลกเชษนาย เกิดแก่ เจ็บตายขยายหาย ความจริงยิ่งใหญ่ ไตรลักษณ์ตระหนักตักตวงเติมต่อทอแท้กระแสสวง สิ้นสุดชาติลวง สู่อมตะ นฤพาน วิสาขะ อัฐมีวิธีการเตือนจิตอธิษฐาน การทำสำรวมสวงตัว ฝึกฝนตนขณะ ช่างชั่ว ละชาติชรามัว มรณะพละสิ้นยินดี อาศัยณสมัยอัฐมี อนึกอนุสาสนี แห่งพระผู้พ้นโลกเธอ
ครับท่านสามารถขึ้น ถวายดอกบัวบูชาแล้วท่านลงซ้ายลงขวาเลยครับแล้วกลับมายังที่เดิมครับ